สวัสดีครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ วันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 ใกล้ๆบ่าย 2 โมง แจ้งด่วนพี่น้องอสมครับ 3 เรื่องห้ามพลาดต้องทำครับ ถ้าไม่ทำไม่ได้นะครับ ไม่ทำจะเสียหายแก่ตัวท่านเอง ฟังครับ เรื่องที่ 1 ครับ การส่งรายงานอสม1ต้องทำภายใน 25 มกราคม 2567 นะครับ จึงจะได้ค่าบริการของเดือนมกราที่เขาจะจ่ายวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ อันนี้ต้องทำให้ได้ ถ้าไม่ทำจะไม่ได้ค่าบริการนะครับหนึ่งเรื่องแล้วนะครับ แจ้งด่วนวันนี้ เรื่องที่ 2 ครับ อันนี้ไม่ทุกคน เฉพาะคนที่ค่าบริการไม่เข้าเมื่อวันที่ 15 มกราคม 67 นะครับ ทั้งที่ท่านก็ส่งรายงานอสม1อยู่ แต่ค่าบริการไม่เข้าบัญชี อันนั้นเกิดจากการโอนไม่สำเร็จนะครับ ให้ท่านรีบแจ้งคุณหมอของท่านด่วน เพื่อคุณหมอของท่านจะได้รายงานไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเพื่อแก้ไขต่อไป ซึ่งเมื่อเขาแก้ไขให้ท่านแล้วนะครับ เดือนหน้าท่านจะได้เงิน2 เดือน ก็คือได้ของวันที่ 15 มกราคมที่ท่านยังไม่ได้รับนี่แหละ จะได้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็ได้อีกเดือนหนึ่งก็คือค่าบริการของเดือนมกราของเดือนกุมภาก็จะได้ 15 กุมภาด้วย ก็จะทำให้ท่านได้ 2 เดือนนะครับ ก็ส่งรายงานอสม1ของเดือนนี้ด้วยนะครับ ส่วนที่ไม่เข้าก็รีบไปแจ้ง ให้รีบไปแจ้งด่วนภายในไม่เกิน 25 มกราคมนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านไม่แจ้งท่านอาจไม่ได้เงินส่วนที่ไม่ได้เดือนที่แล้วนะครับ อันนี้เรื่องที่ 2 แจ้งให้ทราบ อันนี้เฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง คนที่ไม่เงินค่าป่วยการไม่เข้า ต้องทำครับ ถ้าไม่ทำไม่ได้นะครับ เรื่องที่ 3 ครับ อันนี้เฉพาะคนที่มีเงินในบัญชี แต่ฌกส อสมไม่หัก อันนี้ก็ต้องรีบแจ้งคุณหมอของท่านด่วนเพื่อแก้ไข เมื่อแจ้งแล้วเขาจะแก้ไขยังไง เดี๋ยวจะอธิบายต่อ แต่ว่าจะพูดเรื่องการไม่หักฌกส อสมนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีคนไม่โดนหักฌกส อสมนี่ประมาณหลายหมื่นคนยกตัวอย่างเมื่อวันที่ 15 มกราคม 67 ที่ผ่านมาก็ทั้งหมด 67,631 รายนะครับ ไม่โดนหัก สาเหตุของการไม่โดนหักมันมีหลายสาเหตุ สาเหตุที่ 1 อาจจะเกิดจากบัญชีธนาคารของเราเนี่ยโดนปิดโดนล็อกไปแล้ว มันก็ไม่หักนะครับ หรือสาเหตุที่ 2 เราแจ้งเรื่องไปสมาคมฌกส อสมนะแจ้งเลขที่บัญชี 1 ไป แต่เวลาเอาเงินเข้าเอาเข้าอีกบัญชีหนึ่งบางคนมีบัญชีหลายธกสหลายอันนะครับ เงินในบัญชีไม่พอหักมันก็หักไม่ได้นะครับ อันที่ 1 บัญชีโดนปิดโดนล็อกก็ไม่หักนะครับ อันที่ 2 เงินในบัญชีไม่พอหักก็หักไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเงินในบัญชีไม่พอหักนะครับ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ขณะนี้ก็คือ บางคนมีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหักนี่แหละให้รีบไปแก้ไขด่วนยกตัวอย่างพี่น้องอสมหลายท่านเงินค่าบริการเข้าไปแล้ว เข้าบัญชีไปแล้วเมื่อวันที่ 15แต่สมาคมไม่หักเฉยเลย นี่คือปัญหาคือมีเงินในบัญชีแต่ไม่โดนหักนะครับ อีกกลุ่มก็คือกลุ่มคู่สมรสของอสม.เอาเงินใส่บัญชีธนาคารที่จะให้หักไว้แล้วแต่สมาคมไม่หัก เอาละครับนี่แหละครับ คนที่ไม่โดนหักฌกส.เมื่อ15 มกราคม 67ซึ่งท่านเป็นคนที่มีเงินในบัญชี พอที่จะหักได้มีเงินพอหักแต่สมาคมไม่หักนี่แหละรีบแจ้งคุณหมอด่วนนะครับเพื่อแก้ไข เพราะถ้าไม่แจ้ง ไปสมาคม สมาคมเขาไม่ไปแก้ไขในระบบเดือนหน้ามันก็จะไม่หักอีก นะครับถ้าท่านไม่หักหลายเดือนติดต่อกันเดียวเขาก็จะให้ท่านพ้นความเป็นสมาชิกฌกส อสม.เพราะนั้นต้องแจ้งเพื่อให้สมาคมตรวจสอบหากสมาคมตรวจสอบเสร็จเขาแก้ไขระบบเดือนหน้าเขาก็จะหักของท่าน15 กุมภาพันธ์ 67พอท่านไปแจ้งคุณหมอของท่านไปแล้ว ให้คุณหมอของท่านแจ้งไปสมาคมต่อให้นะครับ ท่านก็เอาเงินเข้าบัญชีที่จะให้หักให้พอหักในวันที่15 กุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ให้พอหักย้อนหลังในส่วนที่ค้างด้วยให้พอหักของงวดเดือนกุมภาพันธ์ที่จะหักนี้ด้วยนะครับ นี่ก็วิธีทำนะครับ มันจึงจะมีการหักในรอบต่อไป ซึ่งหลักฐานที่นำไปแจ้งคุณหมอก็คือถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสมาชิกให้เลยใครที่ไม่โดนหักนะครับเอกสารที่2ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารที่จะให้หักนั่นแหละ แล้วก็บอกคุณหมอของท่านว่าให้ประสานงานไปยังสมาคมให้ด้วยว่าให้ตรวจสอบและหักให้ด้วยในงวดหน้าทำนองนี้คุณหมอของท่านเขาก็จะส่งไลน์ไปสมาคมให้ ถ้าคุณหมอของท่านไม่มีไลน์ของสมาคมเขาก็จะแจ้งไปจังหวัดเพราะว่าทุกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะมีคนที่ทำหน้าที่ด้านประสานงานกับสมาคมฌกส อสมอยู่ ถ้าคุณหมอท่านไม่มีไลน์ตรงๆส่งประสานงานกับสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็จะส่งเอกสารของท่านบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับถ่ายเอกสาร เลขที่หน้าบัญชีที่จะให้หักนะของท่านถ่ายหน้าบัญชีไปเลย เขาก็จะแจ้งไปสสจ.ว่าประสานไปสมาคมให้ด้วยสมาชิกไม่โดนหักให้สมาคมตรวจสอบและหักให้ด้วยทำนองนี้ เมื่อสมาคมส่งไปเมื่อสสจ.ส่งไปสมาคมให้เขาก็จะตรวจสอบและหักให้ในงวดวันที่15 กุมภาพันธ์ต่อไปนะครับ ส่วนคุณหมอของท่านรายใดที่เขามีรายสมาคมเขาจะส่งไปสมาคมให้เลยและเขาจะพิมพ์รายละเอียดบอกไว้ทางไลน์ให้สมาคมทราบว่าสมาชิกรายนี้ไม่โดนหักให้ตรวจสอบและหักให้ด้วยทำนองนี้นะครับ นี่แหละครับก็จะมีการแก้ไขให้สามารถหักงวดหน้าต่อไปเมื่อท่านไปแจ้งคุณหมอของท่านแล้วท่านก็อย่าลืมใส่เงินไว้ในบัญชีให้พอหักนะครับค้างกี่งวดกี่เดือนก็ใส่ไว้ให้พอหักเขาจะหักวันที่15 กุมภาพันธ์อันนี้รีบไปทำด่วนนะครับ ไม่ทำไม่ได้ถ้าไม่ทำงวดหน้าเกิดไม่หักอีกงวดต่อไปไม่หักอีกเดี๋ยวท่านจะพ้นความเป็นสมาชิกฌกส อสมเอาง่ายๆนะครับทั้งที่มีเงินอยู่ในบัญชีอยู่นะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่นำมาพูดมาคุยมาเล่าให้ฟัง3เรื่องนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอสมและสมาชิกฌกส อสมทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปและคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ